หรือเปล่าเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะ เจอกันนะคะกับกวางค่ะกับเพจของ City ประตูน้ำเนาะก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่อยู่ในเพจนี้เนี่ยอยากจะได้เสื้อผ้าแฟชั่นราคาส่งใช่ไหมคะ อาจจะเป็นพ่อค้ารายใหม่นะคะพ่อค้ามือใหม่ค่ะ หรือว่าท่านไหนที่ต้องการนะคะสินค้าราคาพิเศษเนี่ยน้องแนะนำเลยนะคะกับร้านแรกค่ะ ที่วันนี้เราจะพามาเจอกันค่ะ นั่นคือ c&jJean นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยค่ะหาง่ายมากๆเลย เพราะว่าเพียงแค่คุณเปิดประตูเข้ามานะคะ คุณจะเจอกับตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ดู location ให้ดีค่ะ ร้านต้องเป็นสีแดงนะ โลโก้นี้เท่านั้นนะคะ ของแท้แน่นอนเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะพอคุณเห็นร้านปุ๊บนะคะนี่ c&jJean นะคะจีนค่ะ คุณก็จะเจอกับสินค้ากางเกงยีนเนี่ยมากมายเลย เราต้องบอกว่าร้านเนี่ยจะมีไซส์นะคะ ตั้งแต่ S M L นะคะ ไปจน เอ็กซ์ แอล ค่ะ หรือว่าไซส์ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด นะคะ อย่างน้องกวางเนี่ยนะคะไซส์ S ค่ะ ใส่ของที่ร้านได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาวแบบว่าไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง หรือว่า big size นะคะ อยากจะได้กางเกงยีนทรงสวยนะ คุณเดินมาที่ร้านนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่ามีราคาส่งให้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย ขาสั้นเนี่ยราคาส่งเริ่มต้น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปกติแล้วนะคะกางเกงยีนขาสั้นเนี่ยที่เขาขายกันเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตัวละประมาณ สองห้า ขึ้นเนาะ บางร้านขาย สามร้อย เลยนะ แต่ว่าที่ร้านเนี่ยขายส่งนะคะ ขาสั้น หนึ่งร้อยสามสิบ บาทแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้เปรี้ยวได้นะคะ แซ่บได้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่างานคือสวยมากๆเลยนะนี่ หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะ เราอาจจะไปซื้อนะคะ แล้วก็ทำโลโก้ร้านเราเองเนี่ยแปะเข้าไปเนาะ ซื้อไปหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ไปติดโลโก้เองนะคะ น้องกวางแฟชั่นนะคะ เขียนเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า แบบนี้เนี่ย ก็สามารถทำได้นะ หรือว่าใครที่สนใจนะคะ จะรับไปขายเนี่ย อยากดูแบบ อยากดูลายนะคะ มาดูได้เลย เรามีทั้งสียีนฟอกนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสียีนเข้มนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบแต่งลายขาขาดนี่ ถ้าเกิดว่าอยากใส่แบบสุภาพสุภาพนิดนึง อาจจะใส่เป็นยีนที่ตัดขา ตัดขาเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราดูหรูแพงไฮโซ แต่ถ้าแบบว่าเบื่อแล้วไม่อยากได้ลุคนั้น อยากได้แบบว่าเซ็กซี่เกาหลี Korea นะคะ นี่เลย เห็นไหมว่าเขาจะมีแบบว่าแบบกางเกงที่แต่งขานะคะ ก็คือลายแบบน่ารักมากๆเลย แล้วไม่ได้มีแค่เกงยีนขาสั้นนะ นี่เห็นไหมว่าหูเชือกเขาก็มีนะคะ หูเชือกก็สำหรับว่าคนที่อยากจะกินมื้อกระทะนะคะ บอกว่าโอ๊ยหมูกระทะอะไรอย่างนี้เนาะตอนดึกๆเนาะ อันนี้แหละสามารถที่จะทำได้นะพุงเราก็จะไม่รับนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีอีกนะ ขายาวเนี่ยราคาส่งเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คุณลองดู เห็นไหมคะ เห็นขายาวไหมคะ ยาวกว่าขาน้องกวางหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ ขายาวเนี่ยก็คือสามารถที่จะพับขาได้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกเลยว่าสีเขาเนี่ยมีตั้งแต่สีลูกคุณหนูนะคะ นี่อย่างสีนี้แบบมันจะเป็นแบบสีส้มโอรสเนาะ แล้วก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะแบบมีสี basic ก็คือขาวดำ อันนี้เนี่ยเป็นสียืนพื้นที่หลายๆคนควรมีติดตู้ไว้ แต่ใครที่อยากได้ความพิเศษ เช่นสีที่มันแบบหวานฉ่ำแบบประดุจแบบว่าเจ้าหญิงนะคะ หรือว่าหวานฉ่ำๆแบบว่าโอ้โหสาวหวานเลยนะคะนี่ อันนี้เดี๋ยวหยิบลงมาสักหนึ่งชิ้นนี่ เห็นไหมคะ นี่คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย แล้วคุณคิดดูปกติแล้วขายาวที่อื่นเขาขาย สามสิบห้า ขึ้นนะคะ ร้านนี้ค่ะ ส่งแค่ราคาเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ สงสารพ่อค้าจังเลยนะ บวกกำไรน้อยนิดนะคะ เห็นไหมว่าราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอะคุณขา แล้วถ้าคุณซื้อไปขายตัวละ สามสิบห้า เนี่ยกำไรแบบเยอะมากเลยนะ แล้วที่สำคัญเลยนะ อยากจะบอกเลยว่างานของเขางานดีมาก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่กล้องมาใกล้ๆ เนี่ยคือแบบว่าการเดินด้ายเขาไม่ได้เดินด้ายแบบว่ากะโหลกกะลาได้แบบว่าห้าบาทสิบบาทนะคะ นี่คือเดินด้ายแบบดีมากเลยอะค่ะ นี่ เป้าไม่ยิ้มนะคะ เป้าไม่รั้งนะคะ นี่ เห็นไหมเราผ้าแบบว่านุ่มมากเลย ซักแล้วสีไม่ตกนะ ซักเครื่องได้ซักมือได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะมาลองนะคะ
ฮัลโหลคะ
มาได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ S M L X L นะคะ
ฮัลโหล
หรือว่าจะเป็นแบบว่าไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยได้ถึง
หืม
เอวสามสิบแปด
อะไรนะ
เลยนะคะ บอกเลยว่าใครที่ตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่อะ
ใช่พี่ถืออยู่ค่ะ
ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้เนี่ยราคาส่งอยู่ที่เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่เป็นคนถือกล้องอยู่
แบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนกันคุณลองคิดดูสิคะนี่ นี่ ตอนที่ดิฉันไปเที่ยวเมืองจีน ถ้าซื้อเป็นเงินไทยตัวละประมาณสามร้อยปลายๆแต่สรุปนะคะ ซื้อที่ไทยถูกกว่าซื้อที่จีน อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ไปเที่ยวมาตอนจีนตอนยังไม่ปิดประเทศนะคะ คือไปแบบนี้แหละ ไปที่ตลาดเขาแต่ว่าเออพอมาเห็นแล้วที่บ้านเรานะคะ คุณภาพดีมาก แล้วขายแค่ร้อยเก้าสิบคุณดูสิ เห็นไหมว่าแบบมันน่ารักน่าใส่ขนาดไหน หรือว่าใครที่ชอบใส่ทรงบอย เออ ทรงบอยนะคะ ก็จะมีแบบว่าแต่งแบบขาดขาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแบบหลายสีเห็นไหมเอวจะมี สามสิบสี่ ก็มี สามสิบหก ก็มี สามสิบแปด ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหลายคนที่มีปัญหาในเรื่องของคนที่เอวใหญ่หรือว่าอยากจะได้แบบกางเกงยีนที่ใส่สบายนะคะ ต้องมาร้านนี้เลยนะคะ อันนี้ซูชิด้านหลังไม่เกี่ยว <laughs> แล้วก็จะมีแบบว่านี่ที่แขวนโชว์ให้ดู คือโดยส่วนตัวน้องกวางจะเป็นคนที่ชอบยีนที่มีแบบกระดุมแบบสองเม็ดนะ น้องรู้สึกว่ามันแบบว่าดูมี texture ดูมี detail นะ แต่ถามว่าก็แล้วแต่คนชอบนะ เห็นไหมเขาก็จะมีสีสีแบบสีดำฟอกนะคะ มีสียีนนี่ แล้วออเดอร์พวกนี้นะคะ เราบอกเลยนะคะว่าทางร้านเนี่ยนะคะ สามารถซื้อออนไลน์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมาที่ City Complex ประตูน้ำนะคะ คุณก็ไม่ต้องมาหรอก คุณก็อยู่บ้านต่อไปนะคะ แต่ว่าเราสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ C K J จีนนะคะ J E A N S มีจุดด้วยใช่ไหมคะอ่าไม่ต้องมีก็ได้มีก็หาไปนะคะ แล้วก็หรือ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ถ้าเกิดว่า ไลน์ ไอ ดี นะคะ บันทึกเลยนะคะ เดี๋ยวกดทีละตัวแล้วกันเนาะ เผื่อใครเข้ามาดูทีหลังเนี่ย จะได้แบบว่ารู้ว่าสะกดว่าอย่างไรนะคะ ไอ ดี ไลน์ ของร้านนี้นะคะ S นะคะ S Sun พระอาทิตย์ค่ะ A N มดค่ะ แล้วก็ M นะคะ แล้วก็ S Sun พระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ A แล้วก็ N ค่ะ แล้วก็ T Thailand ค่ะ แล้วก็ A แล้วก็ N แล้วก็ A นะคะ ก็คือเขียนติดกันไปเลย เดี๋ยวพูดเร็วๆนะคะ S A M S A N T A N A นะคะ ก็หาปุ๊บเนี่ยเจอปั๊บนะคะ สั่งได้เลยค่ะ เผื่อใครมาดูคลิปย้อนหลังเนาะจะได้แบบ อุ๊ย อยากจะ add ไลน์จังเลยทำไงดีอยากจีบพ่อค้าใจจะขาดนะพ่อค้าไม่โง่นะ ไม่โอนเงินนะคะ ไม่โอนเงินให้เด็ดขาดนะคะ คุณสั่งออนไลน์ได้อย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องมาเป็น partner กับเขานะคะ เราส่งของได้นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกรุงเทพปริมณฑลนะคะ หรือว่าพื้นที่เสี่ยงอ๋อส่งหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่งเร็วส่งไวส่งทันใจแต่ไม่ส่งฟรีนะจ๊ะลูกค้าค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่าส่งก็พิเศษไปเนาะลองถามดู แล้วก็พอโซนเนี้ยคุณจะเห็นได้ว่า
ค่าส่งเท่าไหร่
เขามีของแบบเยอะมากเลยนี่เห็นไหม นี่เห็นปะดูสิ อยากจะได้แบบลายไหนนะคะ ลองดูได้เลยจ๋า
ค่าส่งเริ่มต้นห้าสิบค่ะ
อะไรจ๊ะ ค่าส่งเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะคะ ค่าส่งเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะคะ ยังไงเนี่ยอยากจะซื้อแบบไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น
กระสอบใหญ่ๆก็ห้าสิบ
ขาสั้นขายาวนะคะ ก็สามารถสั่งได้อะไรจ๊ะ
กระสอบใหญ่ๆก็ห้าสิบ
กระสอบใหญ่ๆก็ ห้าสิบ บาทคุณพระ กระสอบใหญ่ๆ ห้าสิบ นะคะ ส่งให้แบบว่าเยี่ยวราดเลยนะคะ นั่นนะคะ ก็โอเคเนอะก็เข้ามาดูกันได้นะ และอย่างที่บอกเนี่ยดูสิเห็นไหมว่าใส่สวยคือจริงๆถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่แบบนี้มาเนี่ยเราอยากจะลองลูกค้ามากๆเลยนี่เห็นไหมน่ารักดูสิเป็นโคเรียดูเป็นแบบว่าฮัลโหลฮัลโหลนี่ใส่แล้วขาดูเรียวมากนะรุ่นนี้บอกเลยนะคะว่าใส่แล้วเก็บสะโพกนะแล้วก็แบบว่าแนบขานะคะ ขาเรียวนะคะใครที่ต้นขาใหญ่ใส่รุ่นนี้นะคะ เอาอยู่เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ นี่มีหลายสีนะจ๊ะแม้สวยสวยทุกแบบเลยนี่เผื่อแบบว่าใครสนใจนะคะ อยากจะให้ดิฉันไปเป็นนางแบบนะคะ นี่ แต่ว่ามันน่ารักจริงๆมันน่ารักจริงๆเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำเนาะสีดำดูสิโอ้พอสีดำเนี่ยเราอาจจะแบบหาเสื้อ crop นะคะ สั้นๆนะคะกระเด้งนมมาใส่นะ <laughs> เนาะสวยนะน่ารักนะคะ นี่ค่ะหรือโอ้ยขออนุญาตอ่ะหรือว่าจะเป็นสีนี้นี่ก็สวยเนี่ยดูสิก็จะมีหลายแบบนะคะ นี่ใครสนใจนะอย่าลืมมาซื้อได้นะคะฝากโปรโมชั่นไว้นะอย่างที่บอกนะคะว่าขาสั้นเนี่ยส่งเริ่มต้นหนึ่งร้อยสามสิบบาทขายาวนะคะส่งเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็อยากจะถามแบบถามสีถามไซส์นะคะเข้ามากันได้เลยหรือว่าใครไม่สะดวกอย่างที่ได้ให้นะคะชื่อ Facebook กับชื่อ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยก็รีไปดูด้านหลังนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะที่ร้านเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าค่าส่งห้าสิบบาทส่งกระสอบใหญ่ก็ห้าสิบนะส่งกระสอบใหญ่แบบนี้ห้าสิบป่ะคะ <laughs> แบบนี้ก็ห้าสิบนี่ส่งกระสอบขนาดนี้ก็ห้าสิบนะ <laughs> คนคนคนแบกตายก่อนนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมความแบบความสวยของเขานะคะนี่ก็นี่จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะคะสามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปดนะคอลเลกชันนะท้าลมหนาวนะคะต้อนรับหน้าฝนนะที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วนี่คือหน้าอะไรนะก็ยังไงเนี่ยฝากไว้ด้วยร้านนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะเขามีหน้าร้านจริงๆนะคะเช่าเช่าอยู่ที่ City Complex ประตูน้ำนะคะใครที่สนใจอยากจะเข้าเดินดูนะคะก็เดินเข้ามาได้เลยผ่านตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็กระโดดมานะคะสักสามล็อกนะคะเจอเลยแต่ว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามานะคะอย่าลืมนะคะมากดไลค์กดติดตามกันนะคะแล้วก็สามารถ add ไลน์พ่อค้าไปได้เลยรับรองว่าจะมีโปรโมชั่นตลอดนะคะแล้วก็แบบเนี่ยมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย รายการนะคะกับกางเกงยีนนะแฟชั่นนะคะ ที่แบบว่าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ใส่ได้ทุกวัยแล้วก็ใส่แล้วนะคะ รู้สึกดีรู้สึกถูกใจเนี่ยอย่าลืมมารีวิวให้กับร้านด้วยนะจ๊ะร้านจะได้มีรีวิวลูกค้าเยอะๆค่ะ และเดี๋ยวยังไงนะคะ ต่อไปน้องกวางจะพาไปทัวร์ร้านไหนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ รอบนี้บ๊ายบายค่ะ